ไปเนี่ย
มาแล้ว ไซส์ใหญ่ ไซส์ล่ะ
โอ้ย ไซส์ล่ะ งามว่ะ
โอ้ย
โอ้ย ตัวปลา
พี่น้อง
ก้อนเฮาละบาดเนี่ย
ตัวละโล คนมาจากนี่ เออ ครึ่งโลนะ สุดยอดเลยจ้า
นี่บาดนี่เห็นบ่พี่น้อง ตัวบักเอฟ โอ้ย ตัวปลาพี่น้อง เพื่อสิซิดถือเพิ่น สุดยอดครับ ไม้นี่ เต็มเต็ม สวัสดีครับ พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับช่องออนซอนเด้นะครับ ยอดเทพโชคชัยนะครับ กับพ้อกับพ่อยอดแม่ออกคือเก่านะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ขายของผ่านมานะครับ ทางบ้านโนนเชียงสอนเชียงสีนะพี่น้องเนาะ ก็พาแวะมาส่องเบิ่งหมายเนาะครับพี่น้อง ก็จะลองหย่อนเบิ่งจักคราวนะครับ เพื่อมีตัวนะพี่น้องเนาะ ครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ พ้อตัวบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็รอติดตามนะครับ ไม่ทว่ามือนี้วะ
ตามน้องขอปลากดเด้อ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง ขอปลากดตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ เลยเด้อจ้า บ้านโนนเชียงสอนเชียงสี
แบบไม่
ตกว่า 3 บาท
โตบ่พี่น้องมื้อนี้ ครับ ก็มาลุ้นกันว่าสิพ้อตัวบ่นะครับมื้อนี้ ขอปลาจะอยากไปกินเด้อ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง มันหมานเด้อมื้อนี้ ไม่แรกแหกหมานไปแล้วพี่น้อง ไปได้บ่ จะบ่ได้เสียเวลา
ไม่จริงเขาเน็ตเลย
เนาะ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเลยพี่น้อง ฝากไปขายของ เวลามีน้อย มีบ่มีก็จะได้ฮู้นะครับ ไปขายของ
ปลาแดงจึ่งขึ่ง
มึงมาว่างขี่กับปูดิสมอห้ามึง
คือสิแม่น
สิแม่นแท้ เอามาจ่อเลยไหมเนี่ย มาแล้วบ่
มาแล้ว ไซส์ใหญ่ ไซส์ล่ะ
โอ้ย ไซส์ล่ะ งามบ่
โอ้ย
โอ้ย
ตัวแรก
เอ้า เอาก่อนเฮาละบาดเนี่ย
ตัวละโลคนมาจากนี่ เออ ถึงโลไหม สุดยอดเลยจ้า คนเชียงสอนเชียงศรีพี่น้อง
มันสิมีโต
มีแต่แม่มันเป็น สุดยอดเลยจ้า
อ๋อ ไว้ออกมาห้องเลยวะ
ใส่น้ำนี้เด้อ
โอ้ มีการขอถ้วยน้ำอีก ดึงก็หลายหลาย หูแดงเบิดละ วันเมียดึงเอาโลด
มาแล้ว
มาแล้วบ่
ได้ล่ะ
ตาเนี่ย
โอ้ สวยอยู่จ้า สวยอยู่
ก็ได้บายปลานำเพิ่นอยู่พี่น้อง บ่หลายดอก จัก 10 ตัวก็พอ ฝากไปขายของ รอปลาตัวนี้ก่อนเร็ว
จอดอยู่ติ
ยับปลากัวข่อยนี้อยู่นี่ บ่ได้คิด
เดี๋ยวใส่จักบาท
3 บาททำกันนั่นละ
ให้ไปคิดบ่
เออ มากินนำกันนี่ล่ะ มากินคำหนึ่งก็กินคำหนึ่งล่ะ มันบ่ทันกินเมียเนี่ย คือไปเพิ่ง ไอ้ที่ย้อนรับทั้งดาบนี่
เออ ก่อนโลด เด็ดของอยู่
ครับ มันจะคล่องเลย ก็มีให้งานเลยเนาะ ถึงเนาะสิ
ปลา ปลา
จอดอยู่หั่นเนาะ ไปเนาะ แกนั่นล่ะซั่น
นี่เนาะ
ว่าขายอยู่เทิงเห็นบ่ นั่นเด้
เดี๋ยว
เป็นบ่มันกินเจ้าอีหลีตัวล่ะ
โอ้ย ตัวบักใหญ่ มันบ่ได้ลากเด้อค่ะ เงียบๆ ก็เอามาโลด โอ้ย ใสสวยเลยจ้ะ
โอ้ย ของเพิ่นพี่น้อง
เออ เบิดแล้วบ่
นั่ง อีกตัวหนึ่ง
มันบ่ได้ลากมันเนี่ยนี่ มันมาสูนกับที่สุด
โอ้ย เจ้าสิปลาบ่ถืกวะ
อยู่ไสอยู่นี่
อ้าว มื้อนี้สิปลาบ่ถืกบาดนี้
อยู่ว่างเด้อเฮือ
นู่นน่ะ
ไม่ถึง ก็สิใส่เหยื่อใหม่ <laughs> เนี่ยมันสิวาง ใส่เหยื่อใหม่กัน เนี่ย ให้ข่อยโยนนี่ติ ข้อยก็ได้โยนใหม่ โอ้ โยนหม่องเก่าหั่น นั่นดิ
โอ้ย หาบ่ได้คิดซ้ำ โอ้ย ตายไปฮอดคุณดา
ปลาสอดดีว่าซั่นก็ <laughs> ปลาบ่ถืก
สิปลาบ่ถืกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อย่าไปย้อนมาหัน
โอ้โหว่ะ เอาซะแม่ นั่นก็ยังบ่ถืกทุกเที่ย
โอ้ย มันเฮาก็มาตอด
นี่ยังอยู่บ่โยมนะ ว้า มันขี้ร้ายแท้ อาจารย์เลยนี่ มา เจ็บบ่ขึ้นอีกเหรอ เว้ย
เบิ่ง ข้อยสิเอาแจนั่น เจ้ายามมานี่ นี่มันก็ตอดอยู่หั่น เว้ย อิหยังเข้าเสือก
นั่นดิ เจ้าก็สิถือว่า บักงามเลย โอ้ย ของเพิ่น ของเพิ่น
ได้อีหลี
ตายเด้อบาดนี้
สวยสวยสวยเลยจ้ะ มันมดไต่ขึ้นเสื้ออ่ะ
ยุงหลายอ่ะ
มด
นั่งอยู่เลย น้ำมันคือน้ำมันแห้งสิ บ่คือสิพี่อ๋อ มันคือขาบเลียนขึ้น เห็นว่า
เอาเหยื่อมาให้ข่อยใกล้ๆ เด้อ
ซึกยากเหรอวะ
เออ ข่อยสิเอามาอีกเด้อ โอ้ย ยากไอ้มันมีตอดแต่ละเขายอดเลย แสดงว่ามันมีอยู่ เฮาเอามัน
ยืนกินมันก็กับบ้านเหมือนว่ามันเคยอยู่บ้าน นี่บาดนี่ถืกเนาะพี่น้อง ตัวบักเอฟ โอ้ย ตัวปลาพี่น้อง เพื่อสิซิดถืกเพิ่น สุดยอดครับ หมายนี่ เต็มเต็ม โอ้ เสียดายแต่เวลา พี่น้องเอ้ย
เอาบ่เป็นคือกันละ
เบิ่ง
ตรวจอยู่ โอ้ย ที่หลายคนละ นี่
เอาละบ่ นี่คือตัวงามๆ ตัวปลาพี่น้อง
พี่น้อง
นี่
สวย
โชว์แต้ม โชว์แต้ม
สวยสวยจ้า
ว่างามคู่ครับ
เอ้า
มาแล้ว คนละหนึ่งแต้ม
จักมื้อแน่
ขอแน่จักมื้อ
ขอแน่จักมื้อ
หาเวลาและโอกาสก็บ่มี ครับ สำหรับหมายบ้านโนนเชียงสีเชียงสอนในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ผมก็จะฟ้าวออกไปขายของนะครับ เวลาก็มีหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่เนาะพี่น้อง แต่น้ำก็ถือว่างามอยู่นะครับ กลางคืนก็เป็นตาเข้ามาเล่นมาลองอยู่นะครับ หมายนี่นะครับ ก็สำหรับปลาที่ได้ในหมายนี่นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ไซส์บิ๊กๆเลยนะพี่น้อง ผู้ใดมีเวลานะครับ กลางคืนหามานั่งมาลองเล่นอยู่นะครับ ปลาก็เข้าสิห่างแน่ครับ กลางเว็นนะครับ กลางคืนก็น่าจะจัดกว่านี้นะครับ ครับ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ แล้วก็ผู้ที่กดติดตามนะครับ ฝากติดตามไปนำนะครับ จะไม่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ